ครับในช่องหลิวเต๋อกวงนะครับ วันนี้ผมจะมาบอก เรื่อง ดีแทค ชดเชย ที่คนละครึ่งนะครับ ที่เครือข่ายมันล่มนะครับ ที่ OTP มาไม่ทันนะครับ เหตุการณ์นี้มันเกิดวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะครับ ที่รัฐบาลเปิดเฟส 2 นะครับ ให้ลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับ ก็มีการลงทะเบียนปกติตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับ พอลงไปเนี่ย ก็ลงปกติครับ ก็ มี SMS มาบอกว่าให้รอรับ OTP แต่ OTP เนี่ยมาช้านะครับ อย่างกรณีผมเนี่ยนะครับ ก็ทำการลงทะเบียนประมาณ 7 โมงเช้านะครับ OTP มาประมาณ 8 โมงครึ่งนะครับ ซึ่งพอ 8 โมงครึ่งเนี่ย OTP มามันก็ไม่ทันแล้วนะครับ เต็มไปแล้วนะครับ ซึ่ง ดีแทค ก็ออกมายอมรับนะครับ ว่าเป็น เกิดจากความผิดพลาดนะครับ ความผิดพลาดเกิดจากเครือข่าย มีปัญหาครับ ดีแทค เลยออกมา ยอมรับนะครับ ก็เลย มีการชดเชยมาให้นะครับ ที่ผมทราบมานะครับ ก็คือ 1 ได้ส่วนลดเครื่อง 3,500 ให้ยืนยันไปใช้สิทธิ์ก่อนวันที่ 23 นะครับ และอีกกรณีหนึ่งนะครับ คือได้เป็น เขาเรียกว่าเป็นโบนัสนะครับ เป็นโบนัสการโทรหรือการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ สูงสุดไม่เกิน 3,500 เหมือนกันนะครับ การใช้สิทธิ์ก็คือต้องลงทะเบียนก่อนวันที่ 23 ธันวานะครับ จะไม่ได้รับทุกคนนะครับ จะได้รับเฉพาะคนที่ลงทะเบียน ในวันนั้นนะครับ แล้วไม่ได้สิทธิ์นะครับ เป็นการที่ OTP มาช้านะครับ เราจะเช็คยังไงว่าเราได้ไม่ได้ครับ ลองโทรไป 1678 นะครับ call center นะครับ สิทธิ์ก็จะวิ่งเข้ามาเองเลยนะครับ ว่าโทรศัพท์เบอร์นี้ คุณสามารถได้รับสิทธิ์ 1 2 3 4 คุณ เช่น คุณจะเอาโบนัส หรือคุณจะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ก็ได้นะครับ ได้ส่วนลด 3,500 บาทนะครับ เลือกเอานะครับ แต่จะไม่เกี่ยวกับโครงการรัฐบาลนะครับ เราก็ยังมีสิทธิ์ได้รับอยู่นะครับ โครงการรัฐบาลครั้งต่อไปเขาเปิดอีก เราก็มีสิทธิ์ได้รับอีกนะครับ อันนี้คือเป็นการชดเชยนะครับ สมมติผมเติมเงิน 3,500 ดีแทค ก็ให้มาอีก 3,500 เท่ากับว่าเรามีเงินในซิม 7,000 บาทนะครับ ในการโทร 7,000 บาทนี้ก็โทรได้เป็นเดือนเป็นปีเลยนะครับ บางคน ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ มันจะเป็น OTP มันจะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ นี่ครับ OTP วันที่ 16 นะครับ ผมลงประมาณ 7 โมงเช้านะครับ มาเวลาประมาณ 8 โมง 26 นะครับ ข้างล่างสุดนี้นะครับ เป็นวันพุธที่ 16 ธันวานะครับ 2020 นะครับ ก็สรุปว่าผมวันนั้นลงไม่ได้นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ รัฐบาลเขาให้แน่นอน ได้ช้าได้เร็วผมว่าได้แน่นอน เพราะเขาจะมีเฟส 3 เฟส 4 เฟส 5 ให้คนที่ไม่ได้ก็ต้องได้นะครับ รู้สึกรัฐบาลจะดันให้ได้แทบทุกคนแหละครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ คนที่ไม่ได้นะครับ แต่ว่า ดีแทค นี่มันเหมือนแบบ เป็นการออกมาช่วยเบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย เดี๋ยวผมจะลองโทรไปที่ call center นะครับ ดีแทค นะครับ ว่าวิธีการลงมันลงอย่างไรเบื้องต้นที่ผมทราบมาคือกดดอกจัน170ดอกจัน หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วกดสี่เหลี่ยมกดโทรออกนะครับ เป็นการได้รับสิทธิ์นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ
English press 9. 中文请按8。
မြန်မာ7ကိုနှိပ်ပါ။ ខ្មែរចុច6။
คุณอยู่ในเงื่อนไขได้รับสิทธิชดเชย กรณีไม่ได้รับรหัสลงทะเบียนคนละครึ่ง ซึ่งการชดเชยของ ดีแทค ต้องขอสมัครใช้สิทธิ์ภายใน 23 ธันวาคมเท่านั้น และไม่มีผลกระทบกับการไปลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งในรอบถัดไปค่ะ รับฟรีโบนัสเงินคืนเท่าตัวทุกครั้งที่เติมเงินสูงสุด 3,500 บาท สำหรับใช้โทรทุกเครือข่ายและเล่นเน็ต รับสิทธิ์กดดอกจัน 170 ดอกจัน หมายเลขบัตรประชาชน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก ภายใน 23 ธันวาคม 63 นี้ค่ะ
สมัครแล้วสามารถเติมเงินทันทีเลยนะครับ ไม่เกิน 3,500 บาทนะครับ เป็นโบนัสนะครับ สมมติเราเติม 3,500 ได้ 3,500 นะครับ จากดีแทคนะครับ ใช้เน็ตใช้โทรได้หมดเลยนะครับหรือแบบหนึ่งนะครับ คือไปซื้อเครื่องเปล่าเครื่องพร้อมโปรนะครับ ที่ศูนย์บริการดีแทคทั่วประเทศไทยเลยนะครับ เครื่องมีหลากหลายยี่ห้อนะครับ ไปเลือกชมกันได้นะครับ ขอบคุณครับ ดีแทคชดเชยให้ครับ